มาหากินอีหยังเนาะอยู่หรอนี่ สงสัยหากินปลาเนาะค่ะเนาะเขามาแล้วนะ เจ้าของบ้านตื่นเถอะเพราะเขาแต่ว่าเนี่ย <laughs> เนาะค่ะเนาะ เขาก็ปลุกเขาอยู่ อยู่ เพราะเขาได้ห้องเฮาให้ยินว่า อืม ย่างเลาะไปสันละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้องน้ำ ฝนก็บ่ตกดอกทำทาคือสิตกแพ้คักแพ้แน่ย่ำนี่ เบิ่งแน่ดอกก็งาม ดอกงามแดดอกสวยพี่น้อง แต่พุ่นแล้ว เฮ้ยเนาะ ย่างมาเบิ่งเบิ่งนะ ไม่ยลาบพี่น้องเอ้ย เขามาแล้วนะ เจ้าของบ้านตื่นเถอะเพราะเขาแต่ว่าเนี่ย <laughs> เนาะค่ะเนาะ เขาก็ปลุกเขาอยู่ เขาย่างซุ่มเที่ยวสวนใต้ต้นยางพี่น้อง พุ่น พระเอกกับนางเอกเขามา จี้หยอบเขาเอิ่นจี้หยอบ <laughs> เบิ่งมานั่งเบิ่ง ย่างเบิ่งทุ่งอัน กระดุมทองพี่น้อง เขาย่างซุ่มเที่ยวสวนใต้ต้นยางพี่น้อง พุ่น พระเอกกับนางเอกเขามาอยู่ ว่าเขาได้ห้องเฮาให้ยินว่าแต่พุ่นแล้ว เฮ้ยเนาะ ย่างมาเบิ่งเบิ่งนะ ไม่ยลาบพี่น้องเอ้ย ย่างเบิ่งธรรมชาติ ป้าทอท่องเที่ยว ท่องเที่ยวตาม ป่าตามเขาตามต้นยางใต้ต้น อืม ย่างเลาะไปสันละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้องน้ำ ฝนก็บ่ตกดอกทำทาคือสิตกงามหลายดอกไม้ ย่างเบิ่ง ธรรมชาติไปเนาะค่ะโอ้ กวางใหญ่ไพศาลเด้อกระดุมเขามาแล้วนะ เจ้าของบ้านตื่นเถอะเพราะเขาแต่ว่าเนี่ย <laughs> เนาะค่ะเนาะ เขาก็ปลุกเขาอยู่ ตัวบ่ตกพี่น้องเอ้ยนี่ตัวสีใดตัวนี้ละ หดปักทั่ว หดปักทั่วต่อไป คนเปิดน้ำก็โอ้เอง ไม่หลาบหน่อยหลายหลาย ย่างเลาะคลองเลาะหนองเลาะบึงพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งก่อนโอ้ยโอ้ยนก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  ย่างเลาะคลองเลาะหนองเลาะบึงพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งก่อนโอ้ยโอ้ยนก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  ย่างลมยาง ยางเขาก็เก็บแล้วมื้อนี้แหละพามาย่างเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ จิหยอบเขาเอิ้นจิหยอบ <laughs> เบิ่งมานั่งเบิ่ง ย่างเบิ่งทุ่งอัน กระดุมทองพี่น้อง นี่ดอกกระดุมทองสวยจังเลยค่ะ ลมยาง ยางเขาก็เก็บแล้วมื้อนี้แหละพามาย่างเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ แพ้คักแพ้แน่ย่ำนี่ เบิ่งแน่ดอกก็งาม ดอกงามแดดอกสวยพี่น้อง งามหลายดอกไม้ ย่างเบิ่ง ธรรมชาติไปเนาะค่ะโอ้ กว้างใหญ่ไพศาลเด้อกระดุมทองนี่แพร่หลายหลาย แพร่คักแพร่แน่พี่น้องเอ้ย อืม ย่างเลาะไปสันละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหนองน้ำ ฝนก็บ่ตกดอกทำทาคือสิตก ไปย่างชุ่มเที่ยวสวนใต้ต้นยางพี่น้อง คุณ พระเอกกับนางเอกเขามาเขามาแล้วนะ เจ้าของบ้านตื่นเถอะเพราะเขาได้ว่าเนี่ย <laughs> เอาละเนาะ เขาก็ปลุกเขาอยู่ ทางสิเหยียบข้อนกแล้วคอยว่าน่ะนะคอยบ่เห็นเนาะขอโทษเด้อคุณนก มาหากินอีหยังเนาะอยู่หรอนี่ สงสัยหากินปลาเนาะค่ะเนาะโอ้ย ขี้ข้านขี้ข้านมาเปิดมานะใส่ย่ำใดก็ยากพี่น้อง ไปย่างชุ่มเที่ยวสวนใต้ต้นยางพี่น้อง คุณ พระเอกกับนางเอกเขามาอยู่ เพราะเขาได้ห้องเฮาให้ยินว่า ไปย่างชุ่มเที่ยวสวนใต้ต้นยางพี่น้อง คุณ พระเอกกับนางเอกเขามาตะบตกพี่น้องเอ้ยนี่ตัวสีใดตัวนี้ละ หดปักทั่ว หดปักทั่วต่อไป คนเปิดน้ำก็โอ้ วันนี้ก็ฝนบับมาจากเทือสิมาตอนใดเนาะนี่ก็เดือนกันยาวันที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะคะยังไม่มาเลยค่ะท้องนี่ แพร่หลายหลาย แพร่คักแพร่แน่พี่น้องเอ้ย ถาดที่พักดีก็คือหมาของเรานี่แหละ เพื่อนๆ เขามาแล้วนะ เจ้าของบ้านตื่นเถอะเพราะเขาได้ว่าเนี่ย <laughs> เอาละเนาะ เขาก็ปลุกเขาอยู่ เขามาแล้วนะ เจ้าของบ้านตื่นเถอะเพราะเขาได้ว่าเนี่ย <laughs> เอาละเนาะ เขาก็ปลุกเขาอยู่ นี่ดอกกระดุมทองสวยจังเลยค่ะ โอ้ย ขี้ข้านขี้ข้านมาเปิดมันนะใส่ย่ำใดก็ยากพี่น้อง โอ้นะอารักขาข่อย มีตัวเดียวนั่นละ ที่ว่าเห็นสร้างมากอะไรนั่น พอได้พึ่งพาอาศัยก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยนี่ตัวสีใดตัวนี้ละ หดปักทั่ว หดปักทั่วต่อไป คนเปิดน้ำก็โอ้ อืม ยังเลาะไปสันละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้องน้ำ ฝนก็บ่ตกดอกทำทาคือสิตก วันนี้ก็ฝนบ่มาจักเทือสิมาตอนใดเนาะนี่ก็เดือนกันยาวันที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะคะยังไม่มาเลยค่ะถาดที่พักดีก็คือหมาของเรานี่แหละ เพื่อนๆวันนี้ก็ฝนบ่มาจักเทือสิมาตอนใดเนาะนี่ก็เดือนกันยาวันที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะคะยังไม่มาเลยค่ะ วันนี้ก็ฝนบ่มาจักเทือสิมาตอนใดเนาะนี่ก็เดือนกันยาวันที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะคะยังไม่มาเลยค่ะ วันนี้ก็ฝนบ่มาจักเทือสิมาตอนใดเนาะนี่ก็เดือนกันยาวันที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะคะยังไม่มาเลยค่ะโอ้ย ขี้ข้านขี้ข้านมาเปิดมันนะใส่ย่ำใดก็ยากพี่น้อง อืม ยังเลาะไปสันละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้องน้ำ ฝนก็บ่ตกดอกทำทาคือสิตก วันนี้ก็ฝนบ่มาจักเทือสิมาตอนใดเนาะนี่ก็เดือนกันยาวันที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะคะยังไม่มาเลยค่ะท้องนี่แพ้หลายหลาย แพ้คักแพ้แน่พี่น้องเอ้ย ถาดที่พักดีก็คือหมาของเรานี่แหละ เพื่อนๆถาดที่พักดีก็คือหมาของเรานี่แหละ เพื่อนๆโอ้ย ขี้ข้านขี้ข้านมาเปิดมันนะใส่ย่ำใดก็ยากพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดจังใดก็ต้องได้ใส่คือเก่าล่ะเพราะว่าข่อยเปิดบ่ได้ น้ำมีทำนี้ก็สิปลูกอีหยังได้อีกเนาะแต่บ่ตกพี่น้องเอ้ยนี่ตัวสิได้ตัวนี้ล่ะ หดปักทั่ว หดปักทั่วต่อไป คนเปิดน้ำก็โอ้เขามาแล้วนะ เจ้าของบ้านตื่นเถอะเพราะเขาแต่ว่าเนี่ย <laughs> เอาละเนาะ เขาก็ปลุกเขาอยู่ เพิ่ง ไม่หลาบหน่อยหลายหลาย โอ้นะอารักขาข่อย มีตัวเดียวนั่นละ ที่ว่าเห็นสร้างมากอะไรนั่น พอได้พึ่งพาอาศัยย่างเบิ่งธรรมชาติ พาทอท่องเที่ยว ท่องเที่ยวตาม ป่าตามเขาตามต้นยางใต้ต้นถาดที่พักดีก็คือหมาของเรานี่แหละ เพื่อนๆเพิ่ง มีหลาบหน่อยหลายหลาย งามหลายดอกไม้ งามเบิ่ง ธรรมชาติไปเนาะค่ะโอ้ กวางใหญ่ไพศาลเด้อกระดุมย่างเลาะคลองเลาะหนองเลาะบึงพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งก่อนโอ้ยโอ้ยนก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  ย่างโอ้ย ขี้ข้านขี้ข้านมาเปิดมันใส่ย่ำใดก็ยากพี่น้อง วันนี้ก็ฝนบับมาจากเทือสิมาตอนใดเนาะนี่ก็เดือนกันยาวันที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะคะยังไม่มาเลยค่ะเขามาแล้วนะ เจ้าของบ้านตื่นเถอะพอเขาแต่ว่าเนี่ย <laughs> เอาละเนาะ เขาก็ปลุกเขาอยู่เพิ่ง มีหลาบหน่อยหลายหลาย โอ้นะอารักขาข่อย มีตัวเดียวนั่นละ ที่ว่าเห็นสร้างมากอะไรนั่น พอได้พึ่งพาอาศัยย่างเบิ่งธรรมชาติ พาทอท่องเที่ยว ท่องเที่ยวตาม ป่าตามเขาตามต้นยางใต้ต้นถาดที่พักดีก็คือหมาของเรานี่แหละ เพื่อนๆเพิ่ง มีหลาบหน่อยหลายหลาย งามหลายดอกไม้ งามเบิ่ง ธรรมชาติไปเนาะค่ะโอ้ กวางใหญ่ไพศาลเด้อกระดุมย่างเลาะคลองเลาะหนองเลาะบึงพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งก่อนโอ้ยโอ้ยนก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  ย่างโอ้ย ขี้ข้านขี้ข้านมาเปิดมันใส่ย่ำใดก็ยากพี่น้อง วันนี้ก็ฝนบับมาจากเทือสิมาตอนใดเนาะนี่ก็เดือนกันยาวันที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะคะยังไม่มาเลยค่ะเขามาแล้วนะ เจ้าของบ้านตื่นเถอะพอเขาแต่ว่าเนี่ย <laughs> เอาละเนาะ เขาก็ปลุกเขาอยู่